สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะช่องแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะของเฮาก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ได้เวลามาอัดคลิปนี่สำหรับมาพบพ้อกันใหม่ๆนี่ก็แนะนำนั่นก็คือต้นกระท้อนปุยฝ้ายเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นกิ่งตอนเนาะพี่น้องเนาะตอนมาตอนมาจากแม่พันธุ์ของเพิ่นเนาะต้นนั้นอายุสิบหกปีเนาะพี่น้องเนาะอายุสิบกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็บ่ได้กำหนดว่าตั้งหน้าตั้งตาว่าเพิ่นสิอายุเท่าใดแต่ว่าผ่านมาสิบกว่าปีแล้วก็ได้กินนะเนาะพี่น้องเนาะเป็นกิ่งแรกที่เราทดลองตอนกระท้อนโดยความที่อาจเพิ่นอาจสิตอนได้เสียบตาได้ติดตาได้อิหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็ทดลองตอนเป็นเทื่อแรกและเป็นกิ่งแรกที่เฮาเริ่มจากการตอนเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือกระท้อนที่จริงเฮาก็ลองตอนหลายกิ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ลองผิดลองถูกเนาะว่ากิ่งไหนสิโอเคเฮาก็เลยมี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 ทดลองหลายแบบเนาะมีกิ่งแบบธรรมดาแล้วก็กิ่งตั้งตอเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในป่าอาจสิยุ่งหลายในจักหน่อยคันแล้วก็สิเนาะบัดนี้เฮาก็มาได้พอเฮามาปลูกอันนี้อายุสองปีเนาะพี่น้องเนาะนี่อายุสองปีเด้อพี่น้องนี่เบิ่งต้นใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่แฮงใหญ่แล้วแล้วก็สูงเฮาปลูกอยู่ตรงขอบบ่อดินเนาะพี่น้องที่บ่อเป็นบ่อของกรมพัฒนาที่ดินเนาะพี่น้องเฮาเสีย สองพันห้าร้อย เฮาจ่ายเพิ่น สองพันห้าร้อย เนาะพี่น้องเนาะ